มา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 
ระยะห่างของ
อ่านะครับวันนี้เรามาดูโซลิกเจ็ดสิบห้า
ร่องอ้อยนะครับ ปริมาณปุ๋ยนะครับที่เราต้องเซตเครื่องในการปลูกอันนี้เป็นเครื่องปลูกเครื่องใหญ่นะครับปลูกไปเมื่อกี้เป็นเครื่องปลูกไซส์เล็กท่านใดที่ไม่มีเครื่องปลูกนะครับทางสถานีอ้อยบ้านนาขามมีให้ยืมมายืมได้เลยสองเครื่องนี้แหละนะครับให้ยืมฟรีๆนะครับ ท่านกำนันคงจะต้องขึ้นยันมาแล้วล่ะครับตอนนี้
ท่านกำนันกับท่านเกษตรโอเคเลยครับ ท่านกำนันครับเรียนเชิญนะครับเดี๋ยวยังไงเซ็ตเครื่องมือนิดนึงนะครับ
กำนันอยู่ข้างบนพี่
อ๋อเอ้าท่านกำนันคุณเอา
กำนันของเราแน่นอนจริงๆครับขึ้นแล้ว สุดยอดสุดยอด
ครับแต่ว่าอะไรกันสั่นละ
งานบ่ได้เบิ้งหอดพี่น้องโอ้สวัสดีครับ
โอ้ สุดยอดจริงๆอ่ะช่างภาพและสื่อมวลชนตามพี่มาเร็วลูกมามา อันนี้โดยเครื่องรถไถยันมานะครับ
ก็ต้องขอขอขอบคุณ
รถไถ
ทางบริษัทศรีปรีชาโฮลดิ้งนะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์เรื่องการปลูกนะครับ
อยากได้รถไถนะครับติดต่อศรีปรีชาโฮลดิ้งนะฮะร่วมกับการสาธิต
นะเนี่ย
การปลูกอ้อยแบบครบวงจรกับทางโรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานีครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านกำนันละออสุโขนะฮะขึ้น หย่อนอ้อยบนรถปลูกอ้อยนะครับ
ครับอันนี้ทางอาจารย์ที่มาให้ความรู้เนี่ยก็อธิบายว่าการเตรียมดินเนี่ย ดินควรจะละเอียดมากๆนะครับเพื่อป้องกันความร้อน ที่จะส่องผ่านลงไป ในตออ้อยของเรานะครับยิ่งละเอียดมากเท่าไหร่นี่ยิ่งดีแล้วก็ ในการระเบิดดินเนี่ยควรจะไม่ต่ำกว่าห้าสิบเซนนะครับผม แล้วก็การปลูกเนี่ยการ โดยใช้เครื่องปลูกเนี่ยต้องลึกไม่ต่ำกว่าสิบห้าเซนนะครับอันนี้ก็จะมาวัดขนาด แล้วก็มาดูว่าได้ไหมซึ่งก็ได้นะครับผมขอบคุณมากครับ
ได้ได้